ขุนเข่าทะเลคลั่งแชมป์ไลท์เวทของลุมพินีเก้าล้านเก้าวิชิต นักมวยไทยยอดเยี่ยมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สุดยอดมวยเข่าจากเมืองรัฐบุรุษจังหวัดสงขลา
สวัสดีครับพี่เก้าล้านครับ
สวัสดีครับอืม
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนครับพี่เป็นครูมวยหรือว่าอะไร
ทำงานบริษัทเอกชนครับบริษัทสินทรัพย์ประกันภัย
อ๋อที่แถวไหนอะพี่
อ่ารัชดายี่สิบหกครับ
อืมก็ไม่ได้ เกี่ยวกับมวยแล้วใช่ไหมฮะ
ก็มีปรับปลายบ้างบางที่ก็ไปสอน
อืม
อ่า ไฟเวทบ้างอะไรเนี้ย
อ๋อแต่เน้น
สลับกันไปแต่เน้นบริษัททำงานมากกว่าครับ
แต่เน้นตรงงานหลัก อืมเห็นบอกว่าพอเลิกมวยเนี่ยพี่เก้าล้านก็ไปต่างประเทศไปมากี่ประเทศครับ
อ่าก็ประเทศเดียวตอนนี้ไปสอนอยู่ออสเตรเลียหกเดือน
อืมหกเดือน
ครับ
เป็นไงบ้างพี่ที่นู่น
ก็โอเครายได้ก็ใช้ได้ <laughs> ครับ
อ่ะพูดถึงสมัยเมื่อเป็นนักมวยหน่อยนะครับพี่ก็ร้านเอ่อเป็นยอดมวยปีสี่หนึ่งใช่ไหมพี่
ครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
เป็นไงบ้างพี่ปีนั้นชนะมาใครมาบ้างครับ
ชนะก็ นำน้ำมูล
อืม
อ่า สามกอ
ครับ
ขุนศึก
ครับ
แล้วก็ เอ่อ
อืม
นางกระบวนตอนตอนเป็นยอดมวยแล้ว
อืมก็ถือว่าเป็น
ห้าไฟต์อะครับปีนั้นนะห้าไฟต์เองแค่ห้าไฟต์เอง
อ๋อห้าไฟ
ชนะใช่ครับ
แต่ฟอร์มก็ฟอร์มโดดเด่นเนาะ
ครับมวยใหญ่ไม่มีแล้วก็ใกล้ใกล้จะเลิกหมดแล้วนะ
มวยใหญ่ เออพี่ก็รับเป็นมวยใหญ่ที่หาคู่ยากนะสมัยก่อน
ใช่ครับช่วงช่วงนั้นเนี่ยพวกรุ่นพี่ เลิกหมดแล้วมวยใหญ่
อืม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 
แล้วผมก็โตเร็วโตขึ้นมาเร็วมาก
ครับ
แล้วก็ต้องรุ่นพี่ก็ใกล้ๆจะเลิกแล้วก็มีแต่ผมที่ตัวใหญ่กว่าเพื่อน <laughs> ไม่หาคู่ชกยาก
ครับ
ครับ
พอหาคู่ยากสุดท้ายก็ต้องเลิกไป
ใช่ครับ
เออแล้วก็ไปต่างประเทศ แล้วเพิ่งกลับมาใช่ไหมพี่
กลับมาปีนึงนะครับประมาณปีนึง
อืมพี่ก็ร้านเคยเจอกับธงชัยต่อศิลาชัยไหม
เจอครับตอนชิงแชมป์ร้อยสิบห้าปอนด์
อ๋อ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ตอนนั้นชนะชนะพี่ธงชัย
อืมชนะพอชกเสร็จก็โตพรวดขึ้นมาเลย
ครับ ใช่ครับขึ้น
ปั๊ม เอ่อได้แชมป์อะไรบ้างบ้างพี่นอกจากร้อยสิบห้ามีอะไร
ร้อยสิบห้าแล้วก็ได้ร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ
แล้วก็สภามวยโลกร้อยยี่สิบหกมั้งจะมีอ่าของของอ่าเวทีของธงชัยครับที่
อ่า
ฉะเชิงเทรา
ครับ
ครับ
อืมก็สี่สี่เส้นป่ะครับ
ครับ
ค่าตัวที่เคยได้รับยุคก่อนสูงสุดเท่าไหร่พี่
แสนสอง
แสนสอง
ครับ
ไฟไหนพี่
ไฟต่อยขุนศึก
อืมคุณศึกสิทธิ์ปรเมศ
ใช่ครับ
อ่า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  ยุคนั้นที่พี่กำลังสอนขอบอยู่กับน้ำใหม่เนี่ยยุคนั้นนักมวยเยอะเยอะเยอะมากมีใครบ้างพี่
เยอะครับ มีมีพี่เป็ดเจริญทองโอเล่เนี่ยมีหมดเลยครับ
พี่เป็ดยังต่อยอยู่ไหมตอนนั้นตอนที่พี่
อ่าต่ออยู่ครับผมเข้าไว้อยู่ยังต่ออยู่ครับ
อืมก็พี่ขึ้นมารุ่นใหม่
ใช่ครับรุ่นใหม่แต่ผมเข้าไปตอนตอนเด็กแล้วครับตอนไปอยู่ตอนนั้นเด็กแล้ว
อืม อ๋อแล้วก็เจริญทรัพย์มีไหมพี่
เจริญทรัพย์ครับเจริญวิทย์อ่าจำรันทองมีหมดเลยครับ
อ่า อ่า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  แล้วก็โหถือว่า ยุคนั้นยิ่งใหญ่มาก
ครับ
เออพี่พี่ เออพี่ก็ร้านมองมวยยุคก่อนกับยุคปัจจุบันเนี่ยมันมันแตกต่างกันไหมพี่
แตกต่างกันไหมก็ นิดหน่อยครับ <laughs> ความแตกต่าง
ยังไงพี่ว่ามันต่างกันยังไงบ้างพี่
อ่าอะไรต่างกันการฝึกซ้อมมากกว่า
อืม
อืม
เป็นไงพี่ทุกวันเนี่ยมัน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 ต่างกับสมัยก่อนยังไงเรื่องการฟิตซ้อม
สมัยก่อน อืม มันพูดไม่ถูก
เออ
<laughs> สมัยก่อนนะมันซ้อมนะซ้อมหนักมากนะสมัยนี้ดูมันมี อ่าการกีฬามามาช่วยเหลือเยอะๆ
อืมวิทยาศาสตร์การกีฬา
ใช่ใช่ครับมาช่วยเหลือเยอะ
อืมอืมอืม
มันจะช่วยอ่ากล้ามเนื้อด้วยพวกนี้ได้เยอะมาก
ครับ อืม
ครับเมื่อก่อนไม่มีพวกนี้มวลฟิตเนสพวกอ่า weight training มาช่วยเสริมกล้ามกล้ามเนื้อ
ครับ
แต่สมัยนี้ดีขึ้นเยอะครับ
อืม ครับเอ่อย้อนกลับไปยุคก่อนหน่อยพี่พี่เคยชกกับแสนชัยไหม
แสนชัยไม่เคยครับ
ไม่เคย
ครับ
อืมมีใครอีกยุคก่อนมีทรงชัย
นำศักดิ์น้อย
นำศักดิ์น้อยอ่าบ่อยไหมกับพี่นำศักดิ์น้อย
สองไฟต์ป้องกันแชมป์ร้อยสามสิบห้าครับอ่า
เป็นไงบ้างพี่
อ่าแพ้ครับแพ้แพ้น้ำศักดิ์น้อยสองไฟต์เลยครับ
สองไฟ นะครับ อืมอัตชัยเคยเจอไหม
อาชัยไม่เคยเจอครับ
อืมแล้วก็ เอ่อ ใครอีกยุคก่อนลำน้ำมูลก็ชนะ
ธนโมนเตเกียรติพี่ตะเกียรติ
เทิดเกียรติเออเทิดเกียรติ
ต่อที่ราชดำเนิน
อ่าอ่าอ่าก็ช่วงที่เพื่อเกียรติช่วงปลายแล้วพี่เปิดขึ้นมาอืม
พอปลายแล้วใช่ครับพี่ วนไฟสุดท้ายก็ พอพี่มวลเลิกพอดีไฟสุดท้ายพอแพ้อัตชัยมาต่อยผม
อืม อืม อืมมีนักมวยคนไหนที่ต่อยกันแบบบ่อยๆนะพี่สมัยก่อน
สามกอกับกุนศึกครั้งละสี่ครั้ง
อีฟะเป็นไงบ้างสถิติ
<laughs> สี่ไฟต์ ก็พี่สามกอผมแพ้ครั้งหนึ่งชนะสาม
อ่า
ขุนศึกชนะสองแพ้สอง
อืมอืมอืม
วันนี้ฮึดครับ สู้ครับ เมืองดอกบัวครับมาจากอุบลราชธานี ดูการตีเข่าครับภูผาสถานตามด้วยพระใหญ่แก่ นี่ครับแม่ไม้มวยไทย
มีไฟท์ไหนที่แบบโอ้โหเจ็บหนักไหม
เจ็บหนัก อ่าไม่ค่อยจะมีนะครับมีตอนตอนตอนเด็กๆไปปะตอนตอนขึ้นมากรุงเทพใหม่ๆ
อ๋อ
คือโดนเตะขาตรงนั้นก็ระบมไปหมดตอนเด็กๆอ่ะ
เออ เออ
<laughs> ช่วงขึ้นกรุงเทพใหม่ๆช่วงพอหลังๆเนี่ยเราก็ซ้อมถึงมันก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ
ครับ อืมซ้อมถึงครับผมก็เป็นมวยใหญ่ที่เขาเขาแข็งแรงเหมือนกันนะพี่เก้าล้านเนี่ย
ครับ <laughs> มันโตเร็ว โตเร็วมาก
ตัวเร็วร้อยสิบห้าแล้วพวดมาร้อยสามสิบเลยเหรอพี่
ร้อยยี่สิบหก
ยี่สิบหกก่อน
ใช่ครับน้ำหนักปล่อยขึ้นมาเร็วมาก
อืม เห็นเห็นมีคลิปใน YouTube เจอกับเอกชัยปะ
ใช่ครับเอกชัยตอน
เอกชัยเอาชัยบาดาล
ครับ
อ่าแล้วก็ใคร
เอกชัยแล้วก็เจอสดลูกหนองทอย
อืมเป็นไงบ้างเจอพี่สด
มวยชวนอ่าจอยกับสดไฟแรกก็ หน้าบวมหมดเพราะพี่โซก็ตบหมัดหนักไงกว่าจะชนะได้เหนื่อยหืดขึ้นคอ
เออ เออ
ครับ
พี่กำลังเคยเคยโดนน็อกไหมฮะ
เคยครับโดนหนึ่งบนน็อกมาตอนตอนขั้วยศมวยปีสามห้า
อ่า
ตอนนั้นถ้าถ้าถ้าชนะพี่นำกบวนไอ้หนึ่งอุบลนะ อ่าพี่ใหม่ก็บอกว่าน่าจะแบเบอร์แล้ว
อืม
แต่โดนน็อกยกยกสองยกหนึ่งจำไม่ได้
ปีไหนนะพี่
ปีสามห้า
ปีไหนนะ ก็ของพี่เจริญทรัพย์ได้ปะปีนั้น
เอ้ยไอ้ไม่ใช่ครับอ่าอ่าที่จำสั่งไม่ได้ครับ
อ่าอ่าประมาณสามเก้าสี่สิบป่ะ
อ่าประมาณนั้นนะครับตอนนั้นขั้วยศมวยอยู่แล้วก็ขึ้นไปเจอพี่หนึ่งอุบลก็โดนน็อกโดนมันฮุก
อืม
หลับเลยยกสองเลยครับ
<laughs> ยังไม่ได้ตีเข่าเลย
ใช่ครับยกสอง
เออแต่ก็มาได้ปีสี่เอ็ดแทน
ซีเอ็ดครับ
อืมพี่ก็รันเลิกมวยประมาณปีไหนนะ
อืมตอนตอนช่วงพี่พี่ใหม่เริ่มมีปัญหาสุขภาพแล้วมาเปิดเอาประมาณน่า น่าจะ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สี่เก้าห้าศูนย์ประมาณนั้นนะครับ
อืมก็มันก็ไม่มีคู่ด้วยใช่ไหมพี่ไม่ค่อยมีคู่ด้วย
ใช่ครับเพราะมันมันฮะกว่าจะต่อยนานมาก
อืม
<laughs> แล้วก็เรียนหนังสือด้วยมันขี้เกียจไปด้วยปนปนมันไป
ครับสุดท้ายก็ก็ต้องเลิกมวยไป
ครับผม ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าแฟนมวยเขาอยาก <coughs> เหมือนอยากจะไปเจอไปอะไรกับพี่กอลานเนี่ยทาง Facebook อะไรก็ยังเล่นอยู่ไหมใช่ไหม
เล่นอยู่ครับเล่นเล่นเล่นอยู่ครับ
ชื่อชื่อเฟซอะไรพี่
ชื่อเก้าล้านเก้าวิชิตนะครับ
เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแฟนมวยก็คงหาไม่ยาก
ใช่ครับ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้สอนมวยก็ยังยังได้อยู่ไหมพี่
รับนอกนอกนอกพื้นที่ได้ครับนอกสถานที่ได้
อืม อืมติดต่อได้เลยมีเบอร์ติดต่อไหมพี่พอจะแบบ
มีครับเบอร์ศูนย์เก้าสองครับสี่สองหนึ่งสี่สี่ห้า
อืม อืมอ่ะใครที่เป็นแฟนคลับอยากจะเรียนมวยกับพี่ก้อล้านก็เบอร์นี้ได้เลย
ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะฝากแฟนมวยเนี่ยครับที่เขายังติดตามยังคิดถึงพี่ก้อล้านอยู่
ครับก็ขอขอบคุณครับที่ติดตาม <laughs> แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่เก่ง
อ่ะ พูดไม่เก่ง
นะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวโทรหาพี่ได้เลยถ้าจะให้เรียนมวย
ได้ครับถ้ามีอะไรเรียนมวยก็โทรติดต่อได้เลยครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ครับสอบถามได้ครับสวัสดีครับ